ถ้าคุณไม่รู้คำนี้คุณไม่มีทางเป็นเศรษฐี ตัวผมเองนะครับไม่เคยรู้จักคำนี้มาก่อนเลยเพราะว่าเราเรียนในระบบการศึกษาแบบโลกเก่าๆในเมืองนอกด้วยนะบางทีซึ่งเขาเนี่ยเน้นของการที่จะไปทำงานรับงานประจำได้ตำแหน่งดีๆแล้วรับเป็นเงินเดือนแต่เศรษฐีทุกคนคนรวยทุกคนมหาเศรษฐีทุกคนรู้จักคำนี้คือคำอะไรรู้ไหมครับ คำว่า leverage ภาษาไทยแปลว่าพลังทวีต้นตอของคำนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับมาจากคำว่า lever L E V E R นะครับต้นตอของคำนี้ก็คือคานงัดคุณสังเกตไหมว่าเวลาสมมติตู้เย็นอันใหญ่ๆของหนักๆอะไรก็ตามกล่องใหญ่ๆอะไรก็ตามถ้าคุณยกคนเดียวคุณยกไม่ไหวแต่ถ้าคุณไปเอาไม้หรือเหล็กมาสักอันหนึ่งเอาอะไรมาวางไว้คั่นไว้ตรงกลางเสร็จแล้วยกมันขึ้นมาแค่เหล็กอันเดียวคุณสามารถยกตู้เย็นอันนั้นขึ้นมาได้อันนั้นเรียกว่าพลังทวีหรือเครื่องทุ่นแรงบางอย่างนะครับก็คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ตอนแบบอายุประมาณเกือบยี่สิบปีที่แล้วคำนี้มันเปลี่ยนชีวิตผมเลยมันทำให้ผมคิดอีกแบบนึงมันทำให้ผมไม่คิดเหมือนโลกเก่าเหมือนโรงเรียนสอนมาแต่คิดในแบบที่ว่าทำยังไงฉันทำงานครั้งเดียวแล้วได้ผลลัพธ์มหาศาล คำคำนี้เนี่ยเป็นคำที่มาจากไอเดีย concept ของอาร์คิมิดิสนะครับเป็นนักคณิตศาสตร์หลายคนอาจจะรู้จักบอกคำนี้บอกว่าคุณเอาคานงัดที่ยาวพอมาให้ผมอะแล้วผมจะยกโลกทั้งโลกให้คุณดูเขาพูดคำนี้มันมหัศจรรย์มากผมชอบแปลว่าอะไรขอแค่ยาวถ้าคุณต้องการยกของยิ่งหนักมากขึ้นก็ใช้พลังทวีให้มากขึ้นแล้วตัวผมเองวันนั้นก็เลยคิดแค่นี้เลยคิดแต่เรื่องทำยังไงฉันจะประหยัดแรงงานตัวเองฉันจะหาคานงัดให้ยาวที่สุดฉันจะหาพลังทวีให้เยอะที่สุดเพื่อที่ฉันจะได้เป็นเศรษฐีไม่ใช่ว่าต้องการรวยเท่านั้นนะครับผมต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงโลกอะไรบางอย่างพอตัวเองเนี่ยรอดออกมาได้แล้วไม่ต้องทำงานแล้วมีเงินเหลือเฟือตลอดชีวิตแปลว่าอะไรผมโฟกัสอย่างเดียวเลยทำยังไงที่ฉันจะสร้างประโยชน์ให้สังคมได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เรื่องเงินฉันไม่ต้องห่วงแล้วฉันไม่มีเจ้านายฉันไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนตัวเองไม่จำเป็นต้องไปขอร้องใครนี่แหละเป็นแรงบันดาลใจที่ดีที่สุดเลยของผมนะครับแล้วผมอยากจะแบ่งปันอันนี้กับพวกคุณเพราะว่าหลังจากที่ผมได้เริ่มเข้าใจสิ่งนี้มันทำให้ผมสร้างลูกศิษย์ออกมาเป็นเศรษฐีน่าจะเป็นเป็นพันคนแล้วนะครับแล้วก็มันจะมากกว่านั้นขึ้นมาเรื่อยๆผมสร้างมูลค่าให้ประเทศนี้น่าจะเป็นหลายพันล้านเป็นหมื่นล้านแล้วอันนี้ไม่ได้โม้นะครับผมนั่งเอามาคิดแล้วมาบวกบวกกับกับลูกศิษย์ของผมอ่ะยกตัวอย่างของคนหนึ่งชื่อชอนชอนมาเรียนกับผมชอนบรูนาฮิรันมาเรียนกับผมจ่ายค่าคอร์ส สามหมื่น บาทจาก สามหมื่น บาทนั้นเขาไปทำเงินสามสิบล้านเขาเคยทำคลิปออกมาด้วยนี่แค่คนคนเดียวแล้วก็จะต่อไปเรื่อยๆนะครับไม่ใช่ว่าจบแค่สามสิบล้านแล้วก็มีลูกศิษย์แบบชอนอีกเยอะมากเช่นรุ้งเช่นเอ่อเอวาเช่น ใหม่ที่ไปทำเงินกันมหาศาลนิดหน่อยอีกคนนึงซึ่งไปทำเงินกันมหาศาลและอายุน้อยๆกันทั้งนั้นเลยมีเยอะแยะแบบนี้มากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็เป็นคนคนนั้นได้นะครับถ้าคุณรู้จักคำนี้ leverage หรือพลังทวีนะครับหนึ่งสิ่งที่คุณพลังทวีก็ต้องเป็นอินเทอร์เน็ตและก็สิ่งที่การค้าขายกันออนไลน์นะครับการออกหน้ากล้อง ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องทั้งหมดสิ่งที่ผมค้นพบในเรื่องของพลังทวีและการใช้มันทั้งหมดเลย สามารถไปเรียนในคอร์สชื่อว่า Top of the Field นะครับ Top of the Field แปลว่าอะไร แปลว่าการที่เป็นเบอร์หนึ่งของสาขานั้น คุณอยากเป็นไหมครับ คอร์สนี้มันเปลี่ยนชีวิตผู้คนมามากมาย มันก็จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ด้วย ถ้าคุณสนใจสามารถที่จะไปติดต่อใน inbox ของผมได้นะครับ ในเพจ Facebook Bundit Ungrangsee อาจารย์ของอาจารย์ แล้วเราเจอกันนะครับ ผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ
สำหรับใครที่อยากจะเรียนรู้ว่าอาจารย์ Bundit Ungrangsee เนี่ยใช้วิธีไหนนะคะเป็นพลังทวีให้ตัวเองสร้างตัวจนเป็นพันล้านทุกวันนี้นะคะและสำหรับหลายๆคนที่สงสัยว่าจะเริ่มต้นยังไงล่ะจะนับหนึ่งยังไงจะเริ่มต้นที่คลาสไหนดีนะของอาจารย์หลายคนถามครูเอว่าเข้ามาเยอะมากรวมทั้ง inbox เข้ามาถามด้วยฟันธงให้ตรงนี้เลยนะคะว่าถ้าคุณอยากจะออกสตาร์ทเริ่มต้นรวมทั้งได้เรียนรู้วิธีการใช้พลังทวีอย่างที่อาจารย์ใช้สำเร็จมาแล้วและลูกศิษย์อีกหลายๆคนก็ทำสำเร็จแล้วเช่นกัน เริ่มต้นที่คลาส Top of the Field ค่ะราคาเต็มคลาสนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะคะสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้ก่อนนะคะแชร์คลิปนี้ออกไปแล้วนำกลับมารับราคาพิเศษลงทะเบียนเรียนได้ในราคาเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะครูเอว่าให้สิทธิ์ ยี่สิบ คนแรกเท่านั้นนะคะถ้าหากว่าใครสนใจพิมพ์เลยค่ะว่าสนใจหรือกลัวจะไม่ทันเพื่อนส่งข้อความเข้ามาที่ inbox เพจอาจารย์ Bundit Ungrangsee ได้เลยตอนนี้แล้วเจอกันในคลาสนะคะทุกคนครูเอว่าสุรัญญาธรรมสุนทรสวัสดีค่ะ